รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนชาวนาตายแน่ๆแต่โรงสีบ้างก็รอดบ้างก็ตายที่อำเภอบางเลนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
นี่คืออีกเมืองหลวงของข้าวไทย
บางเลนนครปฐม
เลนนครปฐม
ฝากอนงไว้กับองค์มหาเจดีย์ขอให้ช่วย
มีใครบ้างในบ้านในเมืองนี้
จะรู้ปัญหาของชาวนาอย่างแท้จริง
ปัญหาของชาวนาจริงจริง
ไปคุยกับชาวนาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งเอาข้าวมาขายโรงสีถึงเรื่องที่เขาร้องว่าราคาข้าวตกต่ำและรัฐบาลก็ออกมาตรการมาช่วยเหลือ
ต้นทุนนะตก หกพัน กว่าบาทอ่ะแล้วขายข้าวได้ประมาณยังไม่ได้ เจ็ดพัน เนี่ยแล้วมันจะเหลืออะไร
ต้นทุน หกพัน กว่า
หกพัน กว่า ทั้งค่าเช่าด้วยอ่ะถึงเลยอ่ะ
แล้วจะเคลื่อนไหวกันอีกไหม
ก็ยังไม่แน่เหมือนกันแหละ ถ้าไม่ดีก็ต้องไปอ่ะ
ชาวนามองว่าสิ่งที่ช่วยเขาตอนนี้ไม่ตรงจุดนักและน้อยเกินไป
น้องเองเป็นชาวนา ไม่มีปัญญา
ค่าปุ๋ยก็ลูกแปดร้อยกว่าเกือบพันแล้วตอนนี้
ราคาข้าวเกวียนละ หกพัน นี่
ตายสนิท
ต่ำกว่า ต้นทุนที่เราทำนา
ก็ลงทุนนะตอนนี้อยู่อยู่หกพันเศษๆแล้วอ่ะ
อ่า
หกพันสี่ หกพันห้าแล้วอ่ะ
เนาะ
แล้วค่าแรงตัวเองยังไม่ได้คิดนะ
อีกทั้งเงินชดเชย หนึ่งพัน บาทต่อไร่ไม่เกินสิบไร่ก็อาจไม่ถึงมือชาวนาโดยตรงเพราะเจ้าของที่ดินที่ให้ชาวนาเช่าที่ทำกินจะมารับแทนชาวนา
ผู้เช่านาไม่ได้ค่าชดเชยรัฐบาลไม่รู้เลยครับ
ก็คงจะรู้มาหรือไม่รู้ก็ไม่รู้แหละแต่มันออกมาแบบนี้ไม่ไปทำยังไงอ่ะคนที่เช่านาก็ต้องทำใจอ่ะ
ใช่ไหมเพราะเราเป็นผู้เช่า
เออ เขาเป็นผู้เช่าอ่ะใช่ไหม
เจ้าของมาเอาไปสักพันหนึ่ง
เออแล้วเราไปได้อะไรอ่ะ
อ่า
แล้วได้แค่สิบไร่อ่ะ
อ่า
แล้วมันจะไปเหลืออะไรอ่ะ
เนาะ
ชาวนาอ้างว่าถ้าช่วยเขาให้รอดพอมีกำไรบ้างก็ควรทำให้ราคาข้าวเปลือกเป็นเกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
ชาวนามันก็อยากได้ประกันแหละหรือหมื่นหมื่นหรือหมื่นหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นใต้ความชื้นก็เหลือแปดพันฝ่าแล้วเก้าพันเนี่ยได้ก็อยู่ได้ แต่ถ้าอย่างนี้อยู่ไม่ได้อะเพราะแปดพันเศษแล้วไปไล่เหลือหกพันฝ่าอย่างเงี้ย
ขณะที่โรงสีเองบอกว่าต้องปรับตัวอย่างมากตามภาวะผันผวนของราคาข้าวที่ไม่นิ่ง
ซื้อมาแล้วเนี่ยช่วงราคาข้าวมันตกต่ำมีผลต่อเราไหม
ก็มีผลในแง่ของสต็อก เราถือสต็อกที่ราคาสูงเอาไว้ พอถ้าเกิดเราขายไม่ทันเนี่ยแล้วพอราคาลงเนี่ยเท่าเท่ากับว่าส่วนต่างตรงนั้นน่ะเราก็ขาดทุน
ใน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 ช่วงนั้นก็จะมีปัญหา
เพราะว่าเราต้องรอในปริมาณที่มีสต็อกระดับหนึ่งก่อนเราถึงจะสามารถขายได้เหมือนกัน
โรงสีบางโรงซื้อข้าวมาในราคาสูงสต็อกไว้ก็ขาดทุนแต่ถ้าขายไปได้ไวก็เอาตัวรอดได้
หนุ่มนา คนนี้รักจริงใจยิ่งได้ โปรด
แต่ว่าถ้าเราซื้อในช่วงที่ข้าวของชาวนาราคาตกต่ำตรงนั้นไม่เป็นไร แต่เพราะต้นทุนมันก็ก็ถูกลงมาตามนี้
แต่เราก็ขายได้ในราคาที่ถูกตามเหมือนกัน
เนาะอ่าอันนี้เราก็มีส่วนส่วนกระทบ
ครับ
เรื่องราคาข้าวตกต่ำโรงสีก็มีส่วนได้รับผลกระทบเช่นกัน
ปัญหาตรงนี้อยากจะฝากอะไรไปถึงรัฐบาลบ้างหรือผู้รับผิดชอบบ้าง
หวังว่ารัฐบาลจะช่วยเกษตรกรเพราะถ้าเกิดเกษตรกรอยู่ไม่ได้โรงสีเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อาจจะไปช่วยในแง่ของการลดต้นทุนให้เกษตรกรเพราะว่าถ้าเกิดเขาต้นทุนต่ำลงเขาก็จะมีส่วนต่างมากขึ้นเขาก็จะอยู่ได้มากขึ้น
ทุกแผ่นดินคือ
ทุกของชาวนา
ทุกของชาวนา
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าการปรับตัวของชาวนาไทยเป็นไปค่อนข้างเชื่องช้าผลผลิตต่อไร่ต่ำต้นทุนต่อไร่สูงเมื่อเทียบกับชาวนาประเทศอื่นๆขอรับ
ถ้าแผ่นดินจะไร้ทุกข์
ชาวนาต้องเป็นสุข
ชาวนาต้องเป็นสุข
มามะคนสวยมาดูความรวยของชาวนา ความจนไม่เคยเจอจ้าเพราะว่าข้าคิดแล้วทำลดทุนให้ต่ำที่สุด ช่วยฉุดกำไรสูงล้ำขอเพียงเรื่องราคารัฐบาลจ๋าอย่าให้ตกต่ำ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณรัฐต้องช่วยให้ชาวนาอยู่รอดเพราะถ้าชาวนาอยู่ไม่ได้โรงสีก็อยู่ไม่ได้บางเลนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
ขอเพียงเรื่องราคารัฐบาลจ๋าอย่าให้ตกต่ำ